สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเราจะทำการ สอนนะครับ แกะ เจ้า การ์ดจอนะครับ ซึ่งที่เราใช้วันนี้ก็คือ asus HD 5450 silent นะครับ ก็นะครับตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู interface ต่างๆของมันนะครับ มาดูด้านหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็น capacitor นะครับ ตรงนี้ capacitor ทั้งหมด 3 ตัว ครับ แล้วก็จะเป็น ที่พอร์ต VGA นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น sink นะเป็นเหล็ก นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง ดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวด้านหลัง มี เม็ดแรม 1 เม็ด แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราแกะ sink แล้วก็เราก็จะเห็นนะครับ มาดู Back IO Panel นะครับ หรือพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับ จะมี D-Sub นะครับ VGA มันจะมีแปลงให้เราด้วยนะครับ ก็จะแปลง ให้เป็นพอร์ตเล็กกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ได้มาแล้วครับ ก็จะมี 2 ตัวนะครับ ก็ จะมีที่ไว้ใส่ HDMI port กับ DVI I นะครับ แล้วก็ จะมีเป็น VGA พอร์ตเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับ ก็เราข้ามไป เรามาค่า อุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้ก็จะมีแปรงนะครับ ไว้ปัดฝุ่นนะครับ มีแหนบ ที่หนีบนะครับ ก็จะมีเป็นอะไรก็ได้ครับ ปลายแหลมๆ อันนี้ผมใช้เป็น วงเวียนนะครับ ก็เป็นปลายแหลมกัน เรามาเริ่มการ แกะซิงค์ต่อนะครับ ขออนุญาตนะครับ ซูมออก ครับ ก็ซิงค์นะครับ ก็เราก็จะ เอาข้างบนเราใช้มือหนีบ นะครับ ตัวขาล็อกซิงค์นะมันก็จะดังออกมา โอเคนะครับ ขออนุญาตหามุมสักครู่ ครับ โอเค ส่วน 2 อันที่อยู่ในรูเนี่ยก็ต้องใช้ที่แหนบที่หนีบนะครับ หนีบไว้ เนี่ยโอเค นะครับ หลุดแล้ว นี่คือซิงค์นะครับ มันจะมีซิลิโคนระบายความร้อนอยู่นะครับ ซิงค์นี่จะเป็นขาสปริงนะครับ ก็ตรงนี้ <coughs> เรามาว่าถึงที่เราพูดกันค้างไว้นะครับ นี่จะเป็นเม็ดแรม 2 เม็ดนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีอีก 2 เม็ดนะ เป็น 4 เม็ด แต่ความจุอยู่ที่ 1 กิกนะครับ เป็น DDR3 ตรงนี้จะมีเป็นคล้ายๆเป็นกรอบมาให้นะครับ อันนี้เราก็วางไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นชิปการ์ดจอ ARM Radeon HD Graphics 5450M นะครับ ก็จะเป็นการ์ดจอ ความเร็วสัญญาณนาฬิกาอยู่ที่ 1.28 กิกนะครับ ตรงนี้จะเป็น interface การเชื่อมต่อเป็น PCI Express นะครับ เราก็จะใช้อันนี้นะครับ ขูดเจ้าซิลิโคนออกให้หมดนะครับ ครับ แล้วก็ขูดตรงซิงค์ด้วยนะครับ นะครับ ขูดหมดแล้ว แล้วก็ใช้แป้งปัดออกนะครับ ตรงนี้เราก็ใช้แป้งปัดเหมือนกัน ปัดออกให้หมดนะครับ อันนี้ก็คือการแกะซิงค์จากเจ้า asus HD 5450 Silent นะครับ ก็วันนี้ขอจบการแกะ heat sink แกะซิงค์ของมันนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ